สวัสดีครับผมกบนะครับ มื้อนี้ครับผมได้คุยกับปู่สงครับ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับปู่สงเราฝันเกี่ยวกับว่า กำลังเดินไปบิณฑบาตครับแล้วมีรถคันหนึ่งครับ ขับตามปู่สงขับตามไปเรื่อยๆเลยครับ ไม่รู้ครับว่าขับไปทำไม สุดท้ายครับ รู้เหตุผลเพราะว่าผู้ชายคนนะครับแขนไม่มีขาไม่มีครับก็เลยขับรถตามไปเพื่ออยากใส่บาตรให้ปู่สงซึ่งทะเบียนรถคันนั้นครับคือเลข61กับ79ปู่สงฝันได้เลขทั้งบนทั้งล่างเลยครับ งวดนี้ครับปู่สงแกฝัน ล่าสุดฝันว่า ตัวเองครับได้ เอาศพครับลงหลุม เอาผีลงหลุมครับในความฝัน แกฝันหลังจากที่เลขออกได้ไม่กี่วันมาฝัน ปกติครับแกจะเป็นคนที่ว่าในความฝันนะเป็นคนที่กลัวมาก กลัวเลือดกลัวอุบัติเหตุกลัวศพกลัวผีนะในความฝันแกคนค่อนข้างที่จะกลัว แต่ฟ้าฝันครั้งนี้ครับแปลกมากฝันว่า เขามี งานศพครับเขาให้ปู่สงนี่ครับ เอาศพครับลงหลุม ปู่สงครับจำใจต้องอุ้มศพครับลงหลุมไม่ได้อยู่ในโลงนะครับคือเขาห่อผ้าขาว คือเขาห่อผ้าขาวแล้วก็ เอาศพเนี่ยลงหลุมศพมีทั้งหมด3เจ้า แต่ละเจ้าครับมันจะเขียนเลขหลุมศพนะ เลขหลุมศพไว้3เจ้า แกเห็นตัวเลขชัดเจนมากเลยครับแต่ละคน คือเป็นป้ายหลุมศพนี้คือเขาเหมือนเขาจะเขียนชื่อแล้วก็จะเขียนเกี่ยวกับตัวเลขนะครับ ปู่สงเห็นหลุมศพแรกครับที่ว่าเขียนเลขก็คือเลข87ครับปู่สงก็อุ้มศพครับ ลงหลุม แล้วก็หลุมที่2ครับคือ82หลุมสุดท้ายครับก็คือ72 87 82แล้วก็72ครับนี่คือ เป็นเลขหลุมศพแต่ละหลุมครับ ปู่สงเป็นพระอุ้มศพที่ว่าห่อด้วยผ้าขาวครับ เอาผีครับลงหลุมลงหลุมลงหลุมทั้ง3หลุม แล้วก็ เอาดินครับกบกบกบเคลียร์เสมอกันเลยครับในความฝัน ทำเองครับตั้งแต่ขุดหลุมศพตั้งแต่อุ้มศพตั้งแต่ถมดินกลบครับ ปู่สงในความฝันคือทำเองทั้งหมดเลยแต่แปลกตรงที่ว่า เป็นป้ายศพครับเขียนว่า87แล้วก็82แล้วก็72ครับนี่คือตัวเลขในความฝันที่ว่าปู่สงเคยเห็น ถ้าเป็นลักษณะนี้ครับตีเลขเป็นแบบไหน ถ้าเป็นศพ ถ้าเป็นพระอุ้มศพ หรือจะเป็น087 082 072ไหม เกี่ยวไหมครับ แต่สำหรับผมเนาะแต่สำหรับผมกับปู่สงค์นี่คิดเหมือนกันมากเลย คือคิดเหมือนกันตรงที่ว่าปู่เป็นพระครับ ปู่เป็นพระแล้วอุ้มศพนะ ก็เลยเหมือนอาจจะเป็นว่าพระก็เป็น8เป็น8แล้วก็เอา8ใส่ไหม87 82 72นะครับก็คือพระเป็น8ไหมอุ้มศพก็เป็น887 882แล้วก็872ไหม เพราะว่าปู่เราเป็นพระ แต่ถ้าอุ้มเนาะแต่ถ้าอุ้มส่วนใหญ่ก็คือถ้าเป็นแม่ เป็นผู้หญิงนี่คือจะเป็น9แต่อันนี้น่าจะไม่ใช่9ครับน่าจะเป็น8 ล้านเปอร์เซ็นต์เลย เพราะว่าต่างคนกับต่างคิดว่า น่าจะเป็น8ละเพราะว่าปู่สงฆ์บอกกับผมก็น่าจะเป็น8ละครับเพราะว่าแกเป็นพระนะ แต่ถ้าเป็นเลข3ตัวก็คือ887 882แล้วก็872นี่คือเลข3ตัวที่ปู่สงฆ์แกคิด ผมก็ คิดว่าประมาณนี้แหละครับแต่ถ้าให้เป็น087 082 072มีโอกาสมาไหม ก็ไม่รู้สิครับเพราะว่า ศพเนาะเป็น0แต่ถ้าไม่อุ้มศพ ก็จะไม่เกี่ยวนะครับ ถ้าคิดว่ามาเลข3ตัวก็ลองดูครับลองพิจารณาดูแต่ว่าปู่สงฆ์แกก็บอกว่า87 82 72นี่คือตัวเลขแต่ถ้าเป็นเลข3ตัวนี่คือแกเป็นพระแล้วก็อุ้มด้วย ก็เอา887ใส่872ใส่แล้วก็882ใส่ครับนี่คือตัวเลขที่ปู่สงฆ์แกบอกผม แต่ลองมึงครับนี่คือตัวเลขที่ว่าปู่สงฆ์แกฝันในความฝันนะ หลังจากที่ฝันแล้วครับแกบอกว่าหลังจากที่ว่ากบดินเสร็จปั๊บหลังจากนั้นครับแกก็นั่งสวดนั่ง เหตุพิธีครับในความฝัน ประมาณนั้นครับแกจำได้ประมาณนี้ครับแต่จำได้แม่นมากเลยว่าเขาเนี่ย ให้ปู่สงฆ์อุ้มศพห่อผ้าขาวแล้วก็ลงไปไว้ในหลุม พอลงไปหลุมครับมีสามหลุม3หลุมก็30ไหม น่าจะไม่เกี่ยวนะครับเนาะเพราะว่ามันมีตัวเลข แต่ถ้าหากว่าไม่มีตัวเลขมันต้องเป็นเลขปริศนาแต่ตัวนี้คือมันมีตัวเลขเลขปริศนาก็ต้องตัดทิ้งออกครับ แกก็เลยว่า หรืองวดนี้จะมาเกี่ยวกับข่อยบ่ข่อยเป็นพระข่อยอุ้มศพประสาทแต่ถ้าเป็นโลงเนาะแต่ถ้าเป็นโลงครับตีง่ายเลยก็คือ4คือ4 4 8 7 4 8 2 4 7 2ครับอันนี้ถ้าเป็นโลงนะแต่นี่มันไม่ใช่โลง มันไม่ใช่โลงแต่ก็คือเป็นพระ อุ้มผีลงหลุมนะ กับประมาณนั้นครับ แล้วแต่ใครจะลองตีบ้างครับ แล้วแต่ใครจะตีได้เนาะถ้าหากว่าตีได้เลข3ตัวนี่ครับเอาจังๆเลยก็ได้ครับแต่ว่าลูกศิษย์ลูกหาของปู่สงฆ์ครับบางคนเขาก็ไปซื้อศูนย์ไว้บ้างครับอาจจะเป็น087 082 072นี่คือเขาก็ไปซื้อไว้บ้างแต่ว่าปู่สงฆ์ครับเล่ากับยาลูกศิษย์ลูกหาเราหมดเงินหลายแล้วก็บอกแค่87 82 72ครับแล้วก็3ตัวนี่เราก็บอกว่าให้เอา8ใส่เป็น8 8 7 8 8 2แล้วก็8 7 2นี่คือปู่สงฆ์แกตีให้ประมาณนี้ ลองดูครับความฝันมันเป็นเพียงแค่การจินตนาการของคนคนหนึ่งที่ว่าฝันแม่น แกก็ฝันแม่นบ่อยนะครับปู่สงฆ์เนี่ยแต่ที่สำคัญครับ ลองจดไว้เพื่อเปรียบเทียบเอาไว้เป็นแนวทางครับ ไม่รู้ได้ครับว่าเลขมันจะมาตัวไหนเนาะที่สำคัญครับ อยากให้ทุกคนได้ถูกเลข อยากให้ทุกคนได้ถูกเลข 3 ตัว <coughs> มันก็ขึ้นอยู่กับโชคครับ ขึ้นอยู่กับว่าจะเข้าสิมาเลขตัวไหน แต่ที่สำคัญครับ ผมกับบุหูครับว่าเลขมันจะมาตัวไหน แต่ส่วนใหญ่ครับ คนที่ฝันแม่น เขาก็จะฝันแม่นอยู่จังสี่อยู่เรื่อยๆครับ ผมเฮ็ดเลขมาทั้งหมด 4-5 ปี ผมกับเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเดาทางตัวเลขออกเหมือนกันครับ แต่ถ้าถามว่าให้ผมซื้อเลขตัวไหนครับ ผมก็ซื้อหมดเหมือนกัน <laughs> ผมก็ซื้อหมดหลายตัวเหมือนกัน แต่ว่ามันต้องมีสักตัวที่ว่าซื้อถูกใช่ไหมครับ นะครับ คือที่ไปที่มาของตัวเลข ถ้าจะอยากให้ผมวงกลมให้เลย คือเม็ดเดียวตัวเดียวครับ ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันครับ เพราะว่าผมก็ไม่ใช่คนฝัน ผมเป็นเพียงแค่คนซื้อเหมือนกัน แล้วก็เป็นเพียงแค่คนที่ว่าเอาความฝันมาเล่าต่อเหมือนกัน ประมาณนั้นครับ แต่ว่าเลขตองหมวดของผมก็มีได้เนาะเลขตองหมวดของผมนะคือนั่นก็คือเป็นเลขที่ผมชอบส่วนตัว เราเบิ่งครับ 1 กุมภาพันธ์ 67เพื่อตัวเลขของปู่สงจะมาอีกรอบหนึ่งหรือจะมาทั้งบนทั้งล่างอีกหรือเปล่า เพราะงวดเมื่อกี้ทั้ง 61 ล่าง 79 บนก็มาทั้งหมดเลย บางคนครับได้ดูความฝันก็ขอให้ทุกคนครับโชคดีครับมันๆซื้อเลขตัวไหนก็ขอให้ถูกซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับเผื่ออาจจะได้รางวัลใหญ่ๆไม่ว่างวดนี้เราถูกน้อย งวดหน้าเราอาจจะถอยป้ายแดงก็ได้ครับ ถูกเยอะๆซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับเผื่ออาจจะได้รางวัลใหญ่ๆนะครับเนาะรางวัลที่ 5 ก็ได้เงินเยอะแล้วครับ ที่ 4 ที่ 3 ที่ 2 ถูกรางวัลที่ 1เลยก็ได้ครับ จะดีใจอย่างด้วยอย่างมากครับนะครับ นานๆครับถูกครั้งหนึ่งขอให้ทุกท่านครับโชคดีครับมันๆซื้อเลขตัวไหนก็ขอให้ถูกครับผม